ขอเจริญในธรรมแก่ท่านสาธุชนทุกๆท่าน ขณะนี้อาตมาภาพก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะในเรื่องเกี่ยวกับ กามราคะนั่นเอง ซึ่งเป็นกิเลสขวางกั้น ไม่ให้ผู้ที่ฝึกปฏิบัติธรรมไปถึงฝั่งธรรมได้ เวลาที่กิเลสราคะเนี่ยมันเกิดนะคุณโยม จิตใจมันจะหดหู่เป็นอย่างมาก มันก็จะร้อน ร้อนกระวนกระวายทุรนทุรายเป็นอย่างมากความกำหนัดมันเกิดเนี่ย เพราะว่ามันต้องการที่จะเสพกามราคะนั่นเองเนี่ยประมาณเนี้ย คือเวลานั่งกรรมฐานเนี่ยคุณโยม มันก็จะเห็น ลักษณะเป็น มโนภาพเกิดขึ้นนะคุณโยม มันยังเห็นรูปเป็นมโนภาพมีความปรุงแต่งเกิดขึ้นกิเลสราคะเกิดขึ้น เห็นภาพผู้หญิงเกิดขึ้นมีลักษณะสวยงามอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้เกิดกิเลสราคะเนี่ยจะทำยังไงประมาณนี้นะคุณโยม ก็ให้นั่งพิจารณาอสุภกรรมฐานไปคุณโยม เห็นก็ให้มีสติรู้ว่าเห็น ให้มีสติรู้ว่าเห็น ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับมันเห็นก็ให้รู้ว่าเห็นนะคุณโยม และตอนนี้กิเลสราคะมันก็จะไม่กำเริบอีก แต่ถ้ามันไม่เห็นจริง มันเห็นแค่ภายนอกอยู่เนี่ยมันไม่เห็นจริงเนี่ย สังขารมันปรุงแต่งไงคุณโยม พอสังขารมันปรุงแต่งมันก็เกิดราคะล่ำไปมันก็ทุกข์ล่ำไปนะคุณโยม ประมาณนี้นะนี่จึงบอกว่าเหตุให้เกิดทุกข์คือการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านะคุณโยมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ประมาณเนี้ยบางคนเข้าใจผิดว่าความรักจะต้องประกอบด้วยราคะแต่คุณโยมเข้าใจผิด ไอ้ที่มีราคะมันไม่ใช่รักนะ มันเป็นความหลงนะที่นำไปสู่ทุกข์นั่นเอง มันเป็นสมุทัยเหตุแห่งการเกิดทุกข์นะคุณโยม ถ้าเราเห็นความเป็นจริงแล้วเราจะเกิดความเบื่อหน่าย เกิดความเบื่อหน่ายในความกำหนัดในราคะ เราเห็นภาพผู้หญิงปรากฏขึ้น เราก็พิจารณาไป ว่ามันจะสวยมันจะงามยังไงแล้วก็พิจารณาดูไปเรื่อยๆมันจะเกิดกิเลสราคะก็ให้มีสติรู้ว่าเกิดโดยที่เราไม่ไปยินดีร้ายกับมัน มีสติรู้อย่างเบาๆ โดยวางอุเบกขา แล้วก็ฉีกผิวหนังชั้นนอกออกมา ฉีกใบหน้าออกมาเห็นเลือดแดงๆสดๆเห็นกะโหลกสีแดง ฉีกผิวหนังชั้นนอกออกมาจนเห็น ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เห็นหัวใจเห็นม้ามเห็นตับ เห็นน้ำเหลืองลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ เห็นของไม่สะอาดทั้งนั้น พอมันเห็นจนไปเห็นเป็นกระดูกแล้วมันเห็นเป็นของเน่าของเสียเนี่ยคุณโยม เห็นเหมือนคล้ายๆเป็นซากศพนะคุณโยมแล้วตอนเนี้ยมันจะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นมันจะเกิดความเบื่อหน่ายสังเวชเกิดขึ้นคุณโยมมีกิเลสราคะอยู่ประมาณ 80-90% อย่างเงี้ย 100% อย่างเงี้ยเห็นผู้หญิงแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศเกิดราคะใช่ไหมเป็นทุกข์ใช่ไหมต่อไปเวลาที่คุณโยมเห็นผู้หญิงแล้วตอนนี้ก็จะไม่เกิดกิเลสราคะต่อไป อย่างอาตมาภาพอย่างเงี้ยอาตมาภาพก็ไม่เกิดนะคุณโยม เพราะว่าอาตมาภาพปฏิบัติมาโดยตลอดปฏิบัติมา คือยังไงมันก็ไม่เกิดอยู่แล้วนะคุณโยมแล้วตอนเนี้ย พอเราเห็นความเป็นจริงอย่างเงี้ยกิเลสราคะ 100% 90% อย่างเงี้ยมันก็เหลือแค่ประมาณ 30% ไงตอนเนี้ยพอมันเหลือแค่นั้นปุ๊บ ใจมันร้อนใช่ไหมใจมันร้อนมันหดหู่ใช่ไหมมันก็จะหายไปหายไปหายไปใจมันก็จะเย็นยิ่งขึ้นเย็นยิ่งขึ้นเย็นยิ่งขึ้นตอนเนี้ยเพราะอะไรมันจึงเย็นล่ะ เพราะว่ามันเห็นความจริงแล้วไงมันเห็นอสุภกรรมฐานความจริงแล้ว ใช่ไหมเห็นความจริงแล้ว เวลาที่นำพาให้ลูกศิษย์สอน นำพาลูกศิษย์นั่งเจริญอสุภกรรมฐานเนี่ยก็จะสอนแบบนี้ สอนให้พิจารณาลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่พิจารณาหัวใจพิจารณาตับพิจารณาปอดพิจารณาม้าม ประมาณนี้ก็ได้ความรู้มาจากตรงนี้ จากที่เคยบวชมาจากที่เคยปฏิบัติมาก็ได้ความรู้มาจากตรงนี้ ความรู้จากหนังสือไหมเปล่าไม่ใช่ความรู้จากประสบการณ์ที่ตนเองปฏิบัติเป็นปัจจตังคุณโยมก็สามารถที่จะรู้ได้ให้คุณโยมปฏิบัติไป เห็นก็ให้มีสติรู้ว่าเห็นไม่ใช่ว่าพอเราเห็นแล้วปุ๊บเราเลิกนั่งยังไงอสุภกรรมฐานมันก็เกิดไม่ได้ไงคุณโยม อวิชชาครอบงำโมหะครอบงำมันจึงเกิดความหลงมันจึงเกิดกิเลสราคะเกิดขึ้นเมื่อมีเวทนามีความยินดีมีความพอใจราคะจึงเกิดขึ้นเมื่อไม่มีเวทนาราคะจะเกิดได้ไหมคำตอบก็คือราคะย่อมเกิดไม่ได้นะ เมื่อเห็นความเป็นจริงของซากศพสังเวชอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วปุ๊บ คุณโยมมองเห็นการเกิดการดับอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วปุ๊บมองเห็นความเป็นอนัตตาอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหม เมื่อปัญญามันแก่กล้าแล้วมันเห็นความเป็นจริงอย่างนี้ได้แล้วมันก็จะสำเร็จความเป็นพระโสดาบันในชาติปัจจุบันนี้เลยคุณโยม สาธุเจริญพร